คลิปนี้มาชวนทุกคนหมักผมกันค่ะ ป้องกันผมหงอก ผมร่วง ผมชี้ฟูจากธรรมชาตินะคะ สวัสดีค่ะภูปิ้งเมืองละปูนค่ะ วันนี้จะชวนทุกคนมาหมักผมกันนะคะ วันนี้ใช้ดอกอัญชันค่ะ ที่ปลูกไว้เริ่มออกดอกแล้วนะคะ เริ่มจากนำดอกอัญชันมาล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรธรรมชาตินะคะแม่อุ้ยข้างบ้านบอกต่อค่ะ จะสังเกตได้ว่าแม่อุ้ยจะชอบใช้ดอกอัญชันมาถูมาขยี้บนหนังศีรษะนะคะ แล้วผมของแม่อุ้ยก็ไม่ร่วงเลยนะคะ จากนั้นเราก็ขยำดอกอัญชันค่ะ เพื่อคั้นเอาแต่น้ำนะคะ เมื่อคั้นจนได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากรองเอาแต่น้ำค่ะ นี่คือน้ำดอกอัญชันนะคะ ที่พร้อมจะไปหมักผมแล้วละค่ะ แต่เราจะแยกเป็น2ส่วนนะคะทุกคน ส่วนที่เราจะบรรจุลงในขวดนี้นะคะ เราจะไปหมักโคนผมค่ะ ที่จริงแล้วเราจะบรรจุภาชนะอะไรก็ได้นะคะ แต่พอดีเวลาเอาใส่ขวดแล้วเราไปหยดบนหนังศีรษะแล้วก็นวดนะคะ มันสะดวกดีค่ะ ส่วนที่เหลือในถ้วยนี้นะคะ เราจะไปหมักปลายผมค่ะ เราจะใช้ baby oil นะคะ ประมาณสักครึ่งช้อนโต๊ะนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนผสมให้เข้ากันนะคะ ถ้าใครไม่มี baby oil นะคะ สามารถใช้เป็นกลุ่มของน้ำมันมะกอก หรือว่าน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ เมื่อผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ไปหมักผมได้เลยค่ะ โดยวิธีการหมักนะคะ เราจะหมักตรงโคนผมก่อนค่ะ ก็ใช้แบบขวดนี่แหละค่ะ ไปหยดลงหนังศีรษะนะคะ แล้วก็นวดให้ทั่วหนังศีรษะเลยนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็ใช้แบบที่ผสมน้ำมันนะคะ มานวดตรงปลายค่ะ จากนั้นเราก็หมักไว้ประมาณ 30 นาทีแล้วก็ล้างหรือว่าสระออกตามปกติได้เลยนะคะ วิธีนี้นะคะใช้ประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ได้เลยค่ะ ผมก็จะลดการขาดหลุดร่วงนะคะ ช่วยชะลอการงอกค่ะ แล้วก็ผมก็จะนุ่มไม่ชี้ฟูอีกด้วยนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ง่ายๆ ไม่มีสารเคมีใดๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมและเป็นกำลังใจให้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เวลาเราลงคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดคลิปของเรา ไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ